สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม ผมแม็กรถบ้านอยุธยานะครับผม วันนี้นะครับจะมารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Honda นะฮะ เป็น Honda Civic 4 ดอนะครับพี่นะ มาชมภายในกันดีกว่าครับผม ทีแรกแอร์มันมานะพี่แอร์มันไม่เย็นนะครับผมเปลี่ยนคอยล์ไปฮะนะฮะให้ช่างเช็คระบบแอร์ให้นะครับ เปลี่ยนคอยล์ไปเปลี่ยนคอยล์เย็นไปนะครับผม ขอบอกราคาเลยดีกว่าครับ บอกราคาเลยดีกว่านะ 25,500 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ 25,500 บาทเท่านั้น 25,000 นี่จะไม่ได้ล้อแม็กนะ จะได้เป็นล้อกระทะนะครับ บอกให้ชัดเจนเลยนะ จะได้เป็นล้อกระทะนะ 25,000นะครับผม 5,500 นะครับผม รถคันนี้ครับพี่เป็นเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ออโต้นะ รถน้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งใกล้วิ่งไกลสบายๆนะครับ เกียร์เปลี่ยนครบนะพี่นะ ระบบการใช้งานเบื้องต้นปกติครับ ความร้อนนะฮะปกตินะพี่นะมาชมห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ สีสันสภาพรอบคันก็พอใช้ได้นะครับ ไม่น่าเกลียดนะ ดีกว่าคันที่แล้วนะ สีสันคันนี้ดีกว่าคันที่แล้วนะครับ ก็มีตำหนิเล็กน้อยนะพี่นะตำหนิเล็กน้อยนะครับตำหนิเล็กน้อยนะซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังครับพี่คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีครับพี่คันนี้สำหรับพี่ท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาเลยนะครับผม ติดต่อมาเลยนะ นี่นะครับ แห้งๆนะยังไม่ล้างยังไม่ทำความสะอาดนะแห้งๆนะไม่มีเยิ้มนะ เป็นเกียร์ออโต้ครับพี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แห้งๆไม่มีเยิ้มครับนี่นะครับภาษี2568นะครับ ทะเบียนกช7087นครปฐมกช7087นครปฐมนะครับออโต้พี่ออโต้นะฮะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับนี่นะครับผมเครื่องฟิตต้าติดง่ายเลยนะครับนี่นะแอร์เย็นนะแอร์เย็นนะครับผมแอร์เย็นนะวิทยุใช้ไงไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวว่างๆเช็คให้ครับวิทยุนะครับถ้าว่างนะ ควันไม่ไหลครับพี่ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเลย ท่อน้ำทำงานครบครับ ท่อน้ำทำงานครบนะครับผมแอร์ทำงานครบครับ เครื่องดีเกียร์ดีพี่นะฮะ เราขับกันดีกว่านะครับ สนใจโทรมานะครับ สนใจติดต่อโทรมาเลยนะครับผม 25,500 เท่านั้นนะครับผม 25,500 เท่านั้นนะฮะ วิ่งกระแดดกันฝนพี่กระแดดกันฝนนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ เล่มเอกสารชุดโอนครบเหมือนเดิมนะครับ นี่นะ ขับได้อยู่นะ ตอนนี้น้ำมันมันจะหมดนะ ตอนนี้น้ำมันจะหมดแล้ว ผมก็ต้องหาที่เติมน้ำมันหน่อยแล้วนะครับ ความร้อน รอบนะฮะแล้วก็น้ำมันใช้งานได้ปกตินะครับ ความร้อนรอบน้ำมันใช้งานได้ปกตินะ นี่นะครับ ที่ไม่ได้ก็คือความเร็วนะครับ ความเร็วใช้งานไม่ได้แล้วพี่นี่ซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะ เมื่อกี้ลองเลี้ยวมาแล้ว นะครับ ผมเกียร์เปลี่ยนครบนะ สนใจโทรมาครับพี่ 25,500 บาทเท่านั้นนะครับผมแม็กรถบ้านอยุธยาครับ นี่นะครับ การใช้งานนะพี่นะ เครื่องเกียร์ดีครับผมช่วงล่างดีนะฮะ น้ำไม่ดันความไม่ไหลนะฮะ วันนี้วิ่งไป100 โลแล้วพี่ความร้อนยังปกติอยู่เลย สนใจโทรมาครับขอบคุณครับ สนใจโทรมานะครับผมสนใจโทรมานะครับผม095ครับพี่970นะฮะ5648นะครับผม095 970 5648นะครับผม 25,500 บาทเท่านั้นนะครับผม นะโทรมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ